อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะเพื่อนๆ ป้าบัวตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อมานึ่งข้าวค่ะ แล้วทีนี้ เนี่ยค่ะป้าบัวก็มาถอน ต้นพริกค่ะ นี่ แล้วก็เทดินค่ะ เนี่ยกองไว้แบบนี้ เพื่อจะปลูกผักหน้าหนาวค่ะ คนเคยทำเนาะใจรักเนาะ มีที่ว่างเราก็อยากปลูกผัก เนี่ยค่ะ ข้างบ้านเขายังไม่ตื่นกันเลยค่ะ ตอนนี้ตี 5แล้วค่ะ ตอนนี้ตี 5ละ นี่ บรรยากาศบ้านป้าบัว ป้าบัวก็เก็บดอกแคค่ะ เพื่อจะไปคั่วเขียดค่ะ เพราะมีเขียดอยู่ในตู้เย็นช่องแช่แข็ง นะคะป้าบัวนึ่งข้าวเหนียวไว้ นี่กองดินค่ะ ป้าบัวจะหว่านผักอะไรต่อไปก็คอยติดตามตอนต่อไปนะคะ นี่กระถางอันนี้ก็จะเก็บไว้ก่อนค่ะ เอาไว้ปลูกผักหน้าฝนค่ะ ไว้ปลูกผักหน้าฝน หน้าฝนมันแฉะค่ะ ตรงนี้มันแฉะ หน้าหนาวนี่มันไม่แฉะเนาะ มันแห้ง เราก็จะทำการ ปลูกลงดินแบบนี้แหละค่ะ ปลูกลงดินแบบนี้ นี่ดอกแคป้าบัวก็ บานเต็มต้น แล้วก็โรยลาค่ะ โรยลาเพราะไม่ค่อยได้เก็บกินเนาะ นี่ เก็บประมาณนี้ โอ้ เอาอันนี้ก่อน เพื่อจะไปใส่คั่วเขียด คั่วเขียด ใบมะกรูด ป้าบัวทำไมพูดค่อยจัง เขายังไม่ตื่นกันเลยค่ะ ยังเช้าอยู่ตี 5เขายังไม่ลุกไม่ตื่น นี่ ขอ2 นาทีนะคะ นะคะ อัปเดตกันไปเรื่อยๆค่ะป้าบัวก็จะทำคลิปแบบนี้ละค่ะ วันละคลิป2คลิปเนาะ ไปเรื่อยๆ เพราะป้าบัวมาบ้านแล้ว หลังจากไปดูแม่ดูน้องค่ะ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะป้าบัวจะไปเอาข้าวใส่กระติบค่ะ คลิปนี้ป้าบัวขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ